งานยังก็เด่นีกงานน้างอาหารูล่ะแรบอันนั้นนะเออน่อลห้านอันแกกระบอกเลยอ่ากเปินแห้่บ้านทนายอนะตอนที่บ้านทนด้เปิดโครงการตอนนั้นเปินไหบ้านละวสาาสี่พันสามพัน0นหาชีเสือก้วเนาะสาสี่พัน Mà chỉ hình nó mà nó thế này vì đâu người ơi. Nó chỉ Sang đi, mình từ sang này Hát mù đấy nó. bò ta là gì cuộn này. Mà nói. con mà nói cái. โดยพม,ม่าพี่น้องกับสบายดีเด้อพม,ม่าพี่น้องกับสบายดีเอฟซีเบิร์ตชุคุสุขคนน้องพ่อพี่น้องเลยอ่าฟังเราฟังใจทั้งต่างประเทศน้องพ่อพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเบอร์จิตุสมพลเก่าอีกเส้นเคยพี่น้องเลยตอนนี้น้องพ่อพี่นอ้องอยู่ในบรรยากาศอ่าค่าได้แล้วพี่น้องเลยหกโมงเนาะพอดีว่าเมืเอ่อนี้น้องพ่อพีนน่น้องทั้งเบอร์จิตแล้วก็ทั้งทีมงานเนาะาได้พากันมาอ่าเฮือนของน้องน้ำเพชรเพิน่นอ่าอยู่ที่แก่นกระเบาเนาะ พอดีวา่ามีทั้งผรักผู้ใหญ,ญ่น้องพ่อพี่น้องทั้งบรเสียนเพิน่นอ่าได้ครับปฏิบเป็นสะพานบุญให้กับทั้งผรักผู้ใหญ่เพิญญพ่นได้เอามอบให้เพิ่นเป็นที่เิมพ์เพิ่แล้วบาดนี้ขากลับเมื่อน้องพ่อพี่นอ้องอ่ทางทีมงานเฮาก็เลยถือเอาโอกาสนี้น้องพ่อพี่นอ้องเวะบึงอ่าครอบครัขวของทางน้องเยืนเพิน่นน้องพ่อพี่น้องเลยอ่าตั้งแต่เพิ่นได้เฮือนซานดันเป็นไม้ทางบรจิตเองได้กับทางทีมงานอ่าบ่ได้เคยเข้ามาเยี่ยมยามทำทยเพิ่นเทื่อๆเพราะว่าเฮาเองกับ่่ไไดด้้้คออยมมีีโกาาาสทงนนแ โดนลุนเทือพี่รองเลยมื่อนี้ก็ถือว่าเอา้าว่าเป็นเพิ่นเปิดประตูอยู่เพื่อนชาตินั้นเป็นเพื่อนกับมีผู้มีคนอยู่ก็เลยว่าเอา้าไปเยี่ยมทำทำไทยบังกอนพี่รองเลยเป็นจงังไรครอบครัวของเพื่อนเป็นอย่างไรพี่รองเลยจากเมื่อน,นั้นมาถึงปัจจุบันนี้เปลี่ยนแปลงเปอ่า,อา,างไรเนี่ยเรื่องเล่าสิเป็นจังไดแต่เดี๋ยวสีพาพ่อมีพี่น้องเอฟซีเข้าไปเยี่ยมยามทำไทยเบิง่งเด้อนุ่มพ่อพี่น้องเลย่ะนุ่มพ่อพี่น้องพี่น้องเลยป้าบอกตา ขาก่อนเด้อพี่น้องป้าเฮือนสันดันเป็นเพิ่นเนาะอ่าก็ถือว่างามเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยงามๆๆโดยโอ้ยสบายดีเด้อสบายดีสบายดีน้องยืนเพิ่นบ่อยู่แม่นบ่ไปซื้อไข่มาไปซื้อไข่โดยอยเอ้ยบ่เอ้ยน้องยืนบ่เอ่ออ้าวขออนุญาตเข้าไปข้างในเด้อซะเด้อ Ừ, bừng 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 bừng, bừng, bừng. phía đồng phía chân đáy à, phân ơi <laughs> nông nhân phân phân phía chân đây đến mà khó đục bò nó nó sẽ bài đi sợ bài đi bà ta nó à phân <laughs> à <sao cười> เอาดีใจนําด้วน้องเด้ออ่าดีใจนําได้ลูกสาวอืมอ่าเมื่อได้น้องนี่โดยสบายดีเด้อเนาะโยเนาะโดยพี่น้องได้กินแงอันนี้เฮเนาะตะมุตะมีอยู่นี่เนาะ้นั่นบ่เีว่าข้าวเด้อ เห็นเพิ่นได้กะโอ้ดีใจน้ำเพิ่นในพี่น้องเลยกะอ่าข้อเองบ่นนองเรือไปห้องหมอบ่เอาเดี๋งวอาก็ตอนอ่าตอนนี้นี่น้องกินยาเย็นบ่เรือยังไงกินน้ำห่อนอ่ะโอ้ยู่กับโมได้กินน้ำห้อนเอายายาเอาจกมือแดง เก่าม uhm. ือนอะเก่าม like, ือแล้วเกามือยังอยู่ยังแบบอยู่ในไพ่อยู่เมือมื่อเมื่อได้่ะสิออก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 แต่ไพ่แต่กรัมาหนะสิมามือสิมาเมื่อหาในเก่ามือกำลังในเก่ามือมาต้องมาวัดนี้เดีอยได้ลูกตอนนั้นจดีได้เอาล้วก่อนยัง่บริโภคทำน้องเอาผัวจะบอิโภคบ่ิโภคเนี่ยนะโอ้โหวันที่พูดไปชม เดนเทวตัวนี้พอเพิ่นกะอยู่ไทยอยู่ไยเดนหนักนะแต่เพิ่นพู่แต่ที่ได้ลูกสาวบอกเนาะเดนนากมาเนาะเป็นมาเยี่ยมมายามทั้งลูกทั้งเมียอ๋อเนาะง่ายสไวยเรียกง่ายๆเนาะ เป็นมเาชิมันเด้นะเลูกเราตื่นีลูกสาวนะตื่นมือถดไไมาไดอดกากับโบได้เอไวยังา่บอกี่แบเม่นเราคอไนะเมลนชีผนเหนียวผ่นกระหงั้นผื่นบวมปียกแสดงว่งคนแพงเมย์ได้คนแพงเแพงเมย์ได้เด็กในเมย์จะนุ่งสบายเนาะบางคนหายู่คตอ่น เอ่าแบบแบบว่าแบบว่าคนมุมีบุญไปถัดอ่าคนมุมีบุญแบบหายเกงคนที่หายเกงคนเดินคนมุมีบุญเด็กมารุคอยนี่บุญเนมบางเนี้ยจะรู้เนาะบางหายบาดเบาหายเด้นี่ก็ว่าตาปูใหญ่ไปว่าเนาะเด็กน้อยเนาะเอปูใหญ่ไปว่าเนาะเนาะเอ้าวว่าคนมีบุญนะแปลว่าเพื่อนว่าบาหายสนุกสบายนอนให้แม่พักผ่อนทีนะไปจทีเปิดบอกนั่นน่ะเนาะตามเพื่อนกันจะท้าบุญ ลูเอาเายอยู่ในทองยังคิดดื้อวิสยวิสกเจ้าค่อนคิดดื่อไปยังนาองว่ายังในเดียวอพยู่ลูกว่แตโดยมาได้มาน่องยืนคนเอาไปชื่อใครอย่างบ่บม้คือกันอืมบัตรบัดพโนะว่าไปชื่อใครมันดีนะกัเป็นยังได้แต่น้องคนยังเข่าของคมเยี่ยนอยู่บ่บ่ออกแล้วดูน่องยืนไปยืนไปตามไทยกับเพื่อนเทสเออโน่คนมาบนน่อง คือทั้งเจ้านี่ออกเพื่อนนรืบอลน่องหรืออะไจังใดยังแบบกลับบ้านไม่ออกแบบว่าถามเพื่อนมาเพื่นก็พาไปอยู่เพื่อนอยู่อยู่ทางในบ้านเพื่อนเพื่อนอยู่ใกล้ๆแถวในบ้านนี้บ้านเดียวกันเออเอาลูมาหัวบ้านเดียวกันอืมใครเนี่ยเสด็จเนาะเนี่ยยูเนาะไปโบกายพ่อไกลเม่ปพันได้โดแต่ว่าพ่อเป็นอะให้ให้เบิดเดือนก่อน ได้เงินได้สิขึ้นมาพี่น้องเนาะโอ้พอเพิ่นดีใจแล้วยู่คุณอ่าพ่าดีใจเดยเนาะน้องสาวน้องๆยังก็อ่าน้องลืมือกันเออน้องใหญ่น้องยืนน้องใหญ่น้องใหญ่น้องยืนใหญ่ยืนเอื้อยใหญ่เพิ่นก็เพิ่นก็จําหน้าได้อยู่แต่เพิ่นก็จําชื่อบ่ได้บ่ได้คือกันา่บ่เคยเห็นเลยแต่ว่าคุ้นอยู่หน้าน่เนาะ บ๊อบบุอบคุณไม่ได้เคยเลยเจ้ายังบ่ได้เคยคือคุณแต่เจ้าเพราะว่าบอตาเคยทายน้องคนแล้วตอนอยู่กระทงน้อยครับนอยู่กระทงน้อยแต่ว่าเคยไปายทบเจ้าคือทังน้องนี่มาแล้วกเมื่อเฮือนผัวเหมือนบ่เออแต่ว่าคือมาอยู่พี่เนี่เป็นเฮือนอะน้องเยืนอยู่อน้ำเมอมาแล้วอ้าวมาแล้วพี่น้องเลยมาพี่คนจะสบายดีใช่ไหม ไม่ยังบัดนี้เหรอคือใหญ่แท่บัดนี้เอับสบายดีล่ะอาสบายดีเชื่อเด้อโย่ปวดหัวเฉยหน่อยลงมเงิเลยกรบบาดไปได้นาะเปลี่ยนไปแล้วบัดเนาะบอคือบ่อโคือแล้วแมียที่บ่ใช่ละจะซื้อยืนหรือบ่มาตอนนั้นบัตน้องคนยังในน้อยยังผมผอมอยู่เนาะมาจะใส่กี่นี่เงินโม่บัรเดี๋ยวไปดอง ก็มีงานดอกเวลาบ่โทรบ่บ่มีคร่าครับกวิตอืมบ่ได้เอาส่งพี่น้องเพิ่นอยู่สวัสดิ์ฮะเอาส่งพห่น้องเพิ่นหยังงานดอกเนาะอกเียมมาอยู่ฮะบ่เวียนเขาเียมมาอยู่รถพ่นว่าน้องเพิ่นเลย้ซั่นเีน้องเราไปบ่ได้ปได้เนาะครับไปบ่ได้บ่อ่าได้บ่ได้่มื้อวันที่เช้าดอกบ่เวียแต่กะ <sp> ่ไปบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะก็บอกเนาะพี่น้องเนาะมีลีนําเด้อซั่นดอกเออสิได้เป็นเจ้าบ่าวแล้วซั่นดอกเนาะแต่ว่าเออเว้าแล้วก็เป็นจังได๋เรื่องเียนของน้องนะคือว่าออกแล้วมเนาะออกได้จักเดือนได้า6เดือนเนาะอเป็นจังได๋คือว่าน่เป็นเป็นไดมีว่าได้ออกเออ เอาเอาไม้น mm. ้งย sort of ื้อคนก็ได้นะแบบว่าบิดทึนไปโตโน่นเนาะอ่อีกอย่างกับท่าทีท่าทีปไต้เอ็นกับแบบว่าทั้งทีมงานกับบดคอยเวะปันใดเดี๋ยวนี้มันมาน้องอ๋อหงอหิดนั้งชัดนังจากตอนนั้นกับหงเหิดงานต่ว่าออมเนวอเป็นยังไงเยนหน่่าคืองานยาได้หญ่ชเนาะินท้านกัเลยอ งานยังกอเดนอีกงานให่นอาหารดีไซนล่ะแกงกะอันนั้นะอบอนห่านแกงกะบาเลยอ่าเป็นไห่วันทรายย่งตอนที่วันท่า้เปิดชมพงการตอนนเป็นไห่วันลล้วสา0สาสี่พันช้ามันือหนึ่งเชี่เนาะสาสี่พันจหากระบเนาะในนี่แหละอ่าบุเมนบกว่า่านว่าสดอก อ่านี่แหละอ่าเฮงอ่าคนลาวเขานะจังนิยมไปไทยอ่ากายเฮงคือบ้าน้องเนาะบัดน้องน้องใหญ่นี่ไปเห็นงานอยู่ฝั่งไทยได้ได้วันเท่ะเรส์ทเอาบนได้เห็ดมีแต่บคือมาเห็ดมีแต่บผัวเห็ดเนาะติกันลังใจจังฮะตีกันแล้ให้กำลังใจผัวถือว่าคาทองเนาะเห็ดยากแน่แมม่่แต่ว่าน้องยืนกันยังประมาณง่ายจีเนาะ นได้จักว่ให้เราเข้าใจนี่เาคู่ครองแล้วอโอ้น้อยอยู่จักปีก่อนะ14 14น้องใหญ่17 17กับ14เนาะสําเพทกันเลยนี้เนาะพ่อพี่เหัวได้เพงหัวเนาะได้หลานสาวเนาะเออดีใจได้นี่เนาะเออได้อุ้มแล้วบ่เออ

เนื่องจากว่าพยายเวลามันค้ำกับยามันก็บอะไรแบบว่ามีเวียกอยังนะพี่น้องน้องเบะเยี่ยมวยวามเรื่ทักทายสวัสดีกับน้องเพิ่นเรื่องเพือนเรื่องชาติกับเร็จเ็ดชิ้นน้ำก็ดีใจนำ้ำเดื่น้องเด้อเนาะมือขึ้นเพือนขึข้นชานก็บเพื่อมาหรอกน้องพี่น้องเนาะม,มาแต่มายินดีกับน้องพันน้ำมาเนี่ยเนาะเอฟซีพันหู้เลรอบ่ มีมีทั้งทีมงานเขามาถ่ายเลยบอนน้องคนไอตเตียงเนาะเป็นเวยอยู่เวย์เยี่ยมเวย์ยามอยู่เยี่ยมอยู่แต่บอขอานามเป็นข้าวหน้าจำปาได้จะน้องยังยังอยู่บ่อช่วงนีตอนสิบเอ็ดแล้วสิเอ็ดนอนอ่าเนาะก็แล้วก็ชูหาเงินเนาะแต่ละคนก็ซื้อเข่าคือกันได้จงนอนคนก็ได้ตอนนั้นท้าพ่อได้ทั้งเหตุบีกเเก่าอยู่บอออกแล้วมาท้าแม่ได้จ้ะ งานโมหมันคงอยู่บ้านเท่านี้เนาะที่จชอบหาแบบนี้แบบนี้ไปเลยอยู่แบบตานอ้อยเออชาวหาพันไว้ถูเนาะปวโพดีนองปูดได้ชาวหาแล้วชาวซีชาซีพักฟูบ่หอยชาวซีพักมัเติมเงินสองใบอ๋อไอ้ฮอดอ่แยมดำหน้าไปไว้ถ้าจังไปรับจ้างดำหน้านี่มันกะฉี่ฉีแข็งนี่จังน่อยท่งนี้เปิดจ้างวันอะไรเนาะวันละเซนโอ้ประมาณกันไฮเนสฉัน อไ่นีแต่ว่าคือทั้งน้องใหญ่นี่มีความคิดว่ายังชีได้ลงกระนาไปไทยอีกอยู่บ่เดีว่าลูกอายุหนึ่งปียังชีไปให้ใหญ่ก่อนเนาะคำคำไปนี่เสียเอาไปน้ำบ่เดี๋ยว่าชี้ไปไปจูน้ำไหมเออเออเด็กเอาน้องยืนไปน้ำน้องยืนเดี่ยวไปอยู่บ่เดี่ยวไปอยู่แต่ว่าอายุแถมนี้นี่เขาไปเห็ด พาสปอร์ตได้บอว่าต้าบอกคอยหูปันได้สิบสี่ปีนี่บอกดูว่าน้อยก็ได้บอกวนี่บอกวาต้าบอกคอยหู้เรื่องนี่ปันได้ใชนะนี่มีือเญ็ณบอได้บอกวาต้าถ้าว่าเฮ็ดได้นี่คือต้องอ่ะไปเฮ็ดอ่ะสำนูกั้นไม่แต่เพิ่มอายุมีแต่ว่าพังไปตามสถานการณ์เนาะเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเฮ็ดบ่ได้ก็จุถาจนฮอดหดนาอายุมันพุ่นแหละเออก็ มีแต่ว่าเอ้าว่ามามืาอนี้ก็มาถามไทยบางท่างน้องยืนเพิ่นพร้อมว่าเนาะบ่ได้มาเยี่ยมยามทา,ามไทยเต<ด>้ยูงสิยนะทางนง้ะยังยลงยูทาั้งเอ่นไอ้เตียงกุทายลงยูนะแต่ว่าบา่าไ,ดบได้เบิ่งรายละเอียดครับดอกนะมามื้อนีจูเจ้าลืมมื้อนี้นะลืมนี่ถามเพันเนี่ยว่าว่าชื่อว่าจังได๋นี่นะว่าชื่อลูกเน้องไผ่ดินน้องไผ่ดิน โอ้หนมพี่รองไอพ่อได้ชื่อดาลาเลยเ่าาเออบอตาด้บาตานีพ่อถามแต่่าร่อรุ่นบึ่ง่าชื่อลูกบอตาสิเป็นจังไดแ่เป็นพิ้ค่ใช่ไห้ไอเฮียไอเฮียได้ง่ายเลยบิ่งเฉย่ได้โค่ออกมาบางทีจีบเอาในีนั่นเลยพี่รองเด้อ เอาดีเด้เอาตกรวยลงได้ครับว่าเออเอาอีเหี้ยซะเนาะพอพี่น้องสิเว้าในนี้ซะเหียเนาะน้องเียน้องเียืให้องน้องยืนอยู่ไสต้อง้แต่แต่เฮดเพิ่นแล้วก็บ่ได้แวะอีหลีลพี่น้องตัวนี้นีออกนอนนอนนี่เลยอ๋อนอนนํากลัเลยบ่ได้เยน้องยืนดีแบบน้อยกระทัดรัดแล้วก็จบงามเนาะพี่น้องเนาะมีห้องเนาะเฮ็ดห้องนึงแล้วก็โล่งแล้วก็มีเฮือนัวพ้บ่เนาะ เอ้ไพ่แช่นอนสารลนะห้องน่ะเกียเมียนเออนอนนี่เลยเีนะมันเย็นดีห้องกับคููกันไงบ้างเนี่ยอืออืออืออื่อือมืกคืมห้อนืออืงเจ้าืออืออือเืออืออือออออ หนึ่งมายันแบบมีแ okay. ม่งไม้แม่งตกได้บินมาแต่นอ้องเพื่อนยังโชคดีด uh ้ท uh ี่ว่าได้เดือนนี้มันยังแบบบอดเถืงขันเลยว่าหอดสุดขนาดใหญ่ใหญ่เลยนี่บินเวิ้งเบึงบอดีนีเนี่ยขวบเลยว่าน้องนี่โอ้แต่ขวบแล้วเพื่อนหมักไปหายโอ้ชงขวบเลยให้น้อเบึงเนี่ยตัวใหญ่ใหญ่แต่วังได้กินเน้นตุ่มอุ้บัวใจแบบลูกเลยลูกคนแรกเนาะแต่ว่าก็คลอดสบายอยู่พี่น้องเลยคนแรกเนาะ น้องไผดินเด้อนกนี่ก็สบายเยอะจ้ะนี่แหลเพื่อนเหยื่อนี่เนาะนกคือไผ่เจ้าคือไผ่แบบแต่พอพอเล่าพออย่างพวกเห็นบัจักว่าคือพ่อหรือคือแม่น้องได้น้องน้องว่าลามเจ้าของคือแม่หรือคือพ่อคือพ่อคือพ่ออ๋อปอบาเบอร์ตายังบม่เคยเห็นพ่อคนชื่อจังแดงก่อนพลพลไผ่โอ้โคคงอยู่ใช่ไหมพนไผ่ไงไม่ใช่ ผลไพ่ผลไพ่ใหญ่ดีต่อไปครับมีดาน้องเพื่อนนะสิออกไัยเมื่อวันที่สิบห้าเนาะเพรอว่าสิบโมเมตสิบห้าเมื่อเสาร์เก้าเก้าสิบเอ็ดสิบสองสานสี่สิบห้าอยู่หกเมื่ออออกไพ่กับภูคุ้มภูแคทในเมมเขาหลงด้วยนะถูกขอบคุณมากกูอยากเพื่อนว่าสิผูกจัดอยู่นี่เลยเนาะอืม มันือว่าบวแมึงนี้กับบวู่เลยเนอะจังใดจังใดจริงนะวันที่มันก็ถือวันวันทีอย่างมึอนี้วันทีสิบสิบหกสิบหกสิบกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสาสเอดสสวันทีสัปาสองวันทีสัสองโอ้ถึงมึจเบืองงามอยูได้ละไปค่นึ่งหนึ่งหนึีงหน่งานึ่หน่อหน่งีนึ่งน่งหนึ่งหน่นึ่าหน่นึ่่นปูงหนน่ออกออกแบบ ต่ำเลือดออกเตาไฟนี่แมนชิมหามืออะไรชิมหามือออกแต่ว่าเมื่อผูกแขนในสีโมเมนต์มือนั้นอืออือแต่จือว่าช่วงนี้บัดทางน้องเพิ่นกปบ่มีเวียกพี่น้องกับบูมีเวียกเฮ็ดอนะอยูยูไปเรื่อยๆน้องเนาะเฮ่าน้ำจำปาบัดยังบลายเพิ่นว่งที่จังได๋จะจักสิแนะนำน้องเพิ่นไปแบบใดสิไปตัดอ้อยก็อ้อยเบิดอ้บิด เหมดเลยว่ะท่านเลยสิกับโดยเห็นงานอยู่เก่งกับว่าเวททิกเวทยังได้เพิ่นเพิ่นเพิ่นมาหับเลยวั้งมาักบ่โดนเต้นด้วยังว่าคนงานใหม่อ๋อนคนงานใหม่แล้วยคนงานใหม่เลยโอ้ว่าช่วงนี้ก็บไปยอดเทศกาลแน่เนาะโอเน้อคนหลายบ่อน้องแต่เมื่อแต่หลา่วานแบบวันจีวันเสาร์อืมจำคันบ่เคยข้าจะามาพักพรเนาะจังได้ชันจัชชิวาจังได้ชาวว่า งามหนาผลนะใครเน่แต่ว่าหาหน่อไม้หน่อมันหน่อเน่อจิตหล่อจิตนายหาบัตถพ่อไปลงไปหาปลาอยู่แก่งขึ้นมูบ่๊ะมูด้ไปอ๋อเพราะว่าเห็นแถวนั้นเพิ่นหาปลาเนาะบระจิตเนาะหาปลาขายอีสี่เนาะโดยน้องแง่นี่คือกินน้ำห้อนแมนบ่โดยเออฮาไปต้มใชยหุงใชยยาอย่างบ่บไปต้มมันหักไหมบ่หวานจอดครับเออโอ้เออ อะไรมีกับปรมีอย่างวาฝากมาต้อนน้องคนเดิมเนาะเอาเงินให้น้องเพื่อนอะไรเนาะเขาได้ซื้ออยู่ซื้อกินติดทองติดไทไเล็กน้อยเพี่น้องเใยหน่อยคู่เอาเลยเนาะมัอนี้ก็ผ่านลงมาทางเฮือนน้องน้ำเพชรอะไรกันซื้อทั้งบ่อแสนเนาะได้ทำทีเป็นเจ้าปันบุญกับท่างเมย์เพื่อนี่เมย์พี่น้อะไรเดี๋ยวเถาซีน้าพาขึ้นเมืองอะไรกันเอ้าพอดีแหละาไปหาน้องยืนเฝนกอดไปหาน้องเพื่นจะโดนเนายังได้ยังไปทำหมอกเย็คือเก่าอีกบ่ ลงมาแบบนี้กูเอื้อแต่ที่เราเจอในลูกเลยมันเคยฮูเมาก่อนในว่าเรามีผัวเนอะเนาะพี่รองเลยน่องไผดินเนาะน้องไผ่ดินน่องไผ่ดินจับจีนี่ดีดอกไผ่ดินน้ำบึงจังมือได้ก่อนเนาะน้องเพิ่นได้มาเนี่จังมืออะ้รกับกะมือปะเอ่อกะมือได้เมย์ไม่นี่เพิ่นให้ออกเพิ่นให้อยู่ประมาณจังมือกับชิมหามือ เครื่องเดือนได้เนาะอ่าตั๊กปีน้องเอ้ยตาสวยอ่าแหละพี่น้องเนาะแก่ทำบ่ได้เพราะว่าเขากินปลาแล้วเขาเบื่นอนอ้ำท้องน่องน,น้องข้าวมันยังนสะเด็จไล้เลยแหละกินได้แต่อันไก่กับอันนี้ปีก่ัวขาฮึมเอาอดเอาเด้อน้องเด้อกินหันกินอีกอะน้นำมัดระวงังคือ,ว,อว่าเนี่ยในน่องเพราะว่าอ่าอดอดเพื่อลูก ส่วนเนี้ยเซมบอต้าเนาะรวมกันเนาะรวมกันเนาะแบ่งปันกะให้น้องเพิ่นแสนเนาะเพิ่นเนาะเนาะได้รวมกันบางทีเด้งก็ได้แก้วเพิ่นให้เป็นค่าแล้วเมืดอน้ำมันเนาะโดยอ่เนใส่ทางบอต้าเป็นสะพานบุญในมือก่อนนั่นแหละบอต้ากับเรือจากใส่แล้วเมืดอน้ำมันแล้วก็มาแบ่งปันให้กับน้องเพิ่นหนึ่งแสนกีบแล้วก็บบอจิ๊บบอเวียดขนทบกันคนเล็กคนน้อยคนละเองเนี่ยเนาะกำจัดใเขาแบ่งปันกันได้เนาะ ดยอะอเนาะอ่าแบ่งกนซื้อเ้ออยู่าเอ่อกันพื้นไหนลานนี่แหละเนาะอ่ายังตอนนี้ยังใช้กระออมอยู่บ้าดยอ่ายังเน่ที่ว่ายังมาท่านคบอีละในเบิดแล้ไบอกกับสำหรับลูกนี่ยังเิ่นเซตน้ดูพาพี่น้องในตอนนี้อันนี้เมนบอกเป็นเล็กหน้อยนะเออือแล้แต่ว่ามีโอกาสได้ลงมาอีก ชื่ออันนะนามริมานะมาต่อนคนนี้อ่ะเอามันมีถุงมือและมีวงกนอดน่ะเอออันนี้ยังมุมมี่มมีแรือเ่าคือปลาอ้อบูนดเจ้าของง่ายๆเลยทีนะเด็กเลยเทียมบมทันโมนัดว่าวันที่ชัดเจนแต่เ้าได้เห็นเหรเพราะว่าพอได้าใมีคือกันได้แล้วนี้นะนะฮะน้องช่วยๆกันไปแครับ không đây các ai im chết cắp thì đỡ là đỡ gọi là đi xe bay đi nào đi xe bay đi những nỗi này vì đồng người ôi sang no. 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 đi từ mù à đấy nó à, ta là gì cuộn này mà nói quần mà nói cơ tại ok đấy ok dù đi mi nó nồng nhân cả su su đấy โอเคพี่น oh no. oh. uh ้องเอ้ยเออพี่น้องเอ้ยมื่นมาบปนนี้มื่นเลยพี่น้องเอ้ยป้าโจเนาะได้เมื่อเด้อเมื่อเด้อเมื่อนำบ่เมื่อนำบ่ฮะเออมื่อได้เนาะมื่อแล้วมื่อแล้วเคลื่อนอยู่ใกล้อีกบ่หนิฮะเนาะคือใส่กันเออลุบอันหนึงเนาะ เพิ่นใกล้กันไม,ม่ยั้งไม่ขำอือโอ้เนาะเพื่อนใกล้กันโอ้ได้รถงามแบบนี่เหรอเอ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 ่อพี่รองป้าตุ๊ขำแหลกพี่รองเลยเอ้าโอเคพี่รองเลยจังเลยก็คือว่าเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะพ่อพี่รองพิดพลาดกันในกราบขอโทษขอให้พ่อแม่พี่รองเอฟซีมั่นสุขสู่คนเนาะพ่อพี่รองเลยจังเลยก็ขอให้พ่อแม่พี่รองเอฟซีอยู่ดีไม่แห้ง เด้อน้องพอพี่น้องใิได้ขอตัวเมื่อแล้วบนันี้ก็ได้เมื่อแล้วพี่น้องเลยเอาโอเคขอให้ยู่ดีไม่แห้งเบิดทุขุสุขคนขอเก้าวคำว่าสบายดีสบายดีนะพี่น้องเด้อ